สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเฮียโอเล่และก็เจ๊ย่านะครับ ที่ไว้ใจแบรนด์ส้มตำ ป.1 ยำ ป.1 ปลาร้าซิ่งนะครับ นี่คือเจ้าของสาขาส้มตำ ป.1/35 รังสิตนั่นเองนะครับผม วันนี้นะครับถือว่าพิเศษสุดครับ ผมสิพามาเบิงทีมงานนะครับ เบื้องหลังในการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะครับ เฮ็ดร้านส้มตำ ป.1 นะครับ ทีมงานของเราแบ่งออกเป็น 4 ชุดนะครับ ชุดแรกประมาณ 6 โมงเช้า เขาเจ้าจะเอาเหล็กมาวางไว้ซะก่อนนะครับ ถ้าชุดที่ 2 มาขึงป้ายมาติดตั้งป้ายหน้าร้านนะครับเนาะ นะฮะ เอา ผมสิพามาเบิ่งรถขนนะครับ อุปกรณ์นะครับ เปิดเข้าไป อาญะสิน <laughs> ปานละงูจักอีหยังเป็นอีหยังนะครับ จักปลาดงปลาแดกพุ้นน่ะ ปลาร้าเฮา มื้อนี้มีการส่งปลาแดกนำเด้ แต่ว่าแวะมาเบิ่งนะครับ ทีมงานเฮ็ดร้านซะก่อนนะครับ แม่นหยังลากออกมาดูกลมๆ นี่อีหยัง โอ้ โลโก้นั่นเองนะครับ เป็นโลโก้ส้มตำ ป.1/35 นะครับ ใครที่ติดตามเพจติดตามติ๊กต็อกก็คงจะนะครับ คาดหน้าคาดตากันอยู่นะครับ สำหรับโลโก้ส้มตำ ป.1 นะครับ เราใช้วัสดุคุณภาพนะครับ พลาสวูดทนแดดทนฝนนะครับ ส้มตำ ป.1/35 นั่นเองนะครับเนาะ นี่นะครับ ไม่ผิดหวังครับ ซื้อแฟรนไชส์แบรนด์ส้มตำ ป.1 ได้วัสดุคุณภาพที่ดีนะครับ ทีมงานชุดที่ 2 มาแล้วนะครับ โอ้ย ขะมักเขม้นขนาดนะครับ มากับบ่ร้องรำทำเพลงเลย นำงานอย่างเดียวนะครับ นะฮะ ต้องตึงนะครับ ดึงไวนิลต้องตึงนะครับ ไม่ตึงไม่ให้ทำไม่จ้างนะครับผม นะครับ นี่เอา นี่เฮียโอเล่เจย่านะครับ มีร้านลาบยโสนะครับ มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดให้ผมกิน โอ้ย แซ่บเป็นตาหน่ายนะครับ ย่างพวงนม ย่างเสือ ย่างเนื้อนะครับ ลาบเป็ด คุยคำใหญ่ๆ โมมเข้าไป โอ้ย สุดยอดแห่งความแซ่บนะครับ เอา นะครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับ บ่เว้าร่ำทำเพลงนะครับ กินแล้วเบิ่งต่อเบิ่งงานต่อนะครับผม นะครับ มาถึงช่วงนี้นะครับ ช่วงเอาป้ายขึ้นเนี่ยละ โอ้ย ยากคักยากแน่ ยากเป็นตาหน่าย เอาทีมงานเฮาปีนซ้ายปีนขวาปีนหน้าปีนหลังนะครับ ให้มันเที่ยงเด้อหมอเด้อนะครับ เอาขึ้นไปยกขึ้นขั้นไดไป ระมัดระวังการขึ้นไปนำแน่จักหน่อยหนึ่งนะครับ ตกลงมาหันเบิดแนวดิ <laughs> นะครับ ถือว่ายากนะครับ ขั้นตอนนี้เนาะ อันตรายนะครับ ต้องระมัดระวังด้วย ความปลอดภัยมาที่หนึ่งครับ สำหรับส้มตำ ป.1 นะครับ ผู้หนาง่อยขึ้นไปเจาะ โอ้ย ยากครับหม่องนี้นะครับเนาะ อันตรายเด้นะครับ เอ้า แม่นผู้ใดนี่นั่งเถิดๆ อยู่นี่ โอ้ ผู้บริหารนะครับ บริหารนะครับ คิดจังใดมาบุนี่มื้อนี้ ปกติเพิ่นบ่เคยมาเด้ มื้อนี้มาคุมงาน มานั่งเบิ่งเอง ป.1/35 นะครับ เอ้า ขึ้นป้ายลาบยโสนะครับ บ่ว่าสิเป็นลาบก้อยซอยแซ่ ต้มห่างต้มขี้นะครับ โอ้ย แซ่บอีหลี ลาวเฮ็ดให้ผมกินบางอย่างนี่เนาะ นะครับ เอ้า ตอนนี้เป็นผมเองนะครับที่เดินตรวจงานนะครับ หม่องใดเข้าล็อกบ่ บ่เข้าล็อก หม่องใดบ่เข้าซอกเข้ามุมก็สิให้ช่างนี่เฮ็ดให้มันเข้าซอกเข้ามุมนะครับเนาะ สิได้แก้กัน ช่วงนี้ตรวจงานนะครับ เบิ่งหม่องใดที่ติดสนิทบ่ บ่ติดสนิท หม่องใดมิดชิดบ่นะครับ เอ้า ส้มตำ ป.1/35 นะครับ มาที่นี่ที่เดียวจบนะครับ บ่ว่าสิเป็นลาบขมต้มแซ่บตำบักหุ่งยำปลาร้าซิ่งนะครับ เลี้ยงสังสรรค์มาหม่องนี้นะครับ มาหม่องนี้เลยนะครับ ร้านเจย่า รังสิต ส้มตำ ป.1/35 ขอบคุณเจย่า เฮียโอเล่ ขอบคุณทุกๆ คนที่ติดตามรับชมครับ